วันนี้พิเศษมากๆเลยเพราะว่าเราไม่ได้มาแค่1สถาบันนะ วันนี้เรามาถึง 12 สถาบัน
Exeter into Manchester into London into Newcastle University into Queen's University of Belfast เราสามารถที่จะ submit application ไปมหาวิทยาลัยอื่นที่คะแนนเราสามารถสมัครไปได้
มันจะเป็นไปได้ยังไง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับ EFL UK นะคะ วันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้ว พี่หนิงแล้วก็พี่กิฟ
กิฟนะครับผม
วันนี้พิเศษมากๆเลยเพราะว่าเราไม่ได้มาสัมภาษณ์แค่1สถาบันนะ วันนี้เรามาถึง 12 สถาบัน
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับวันนี้
เยอะมาก มันจะเป็นไปได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เราขอเชิญแขกรับเชิญพิเศษของเราเลยค่ะ พี่เอ
ครับ
เอ๊สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่เอนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ Recruitment Manager ของ INTO UK นะคะ base ที่เมืองไทย ก็จะดูแลน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแอปพลิเคชันเรื่องของ process ต่างๆ เกี่ยวกับการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยในกลุ่มของ INTO UK ทั้งหมดนะคะ
ขอบคุณพี่เอ๋มากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมสัมภาษณ์กับเราวันนี้
ได้ครับผม
เมื่อกี้ที่หนิงเกริ่นไปว่าเรามีถึง 12 สถาบันเลย ทำไมมันเยอะขนาดนั้นคะพี่เอ๋
อือหือ ก็ Into เป็น joint venture กับมหาวิทยาลัยในการดูแลนักเรียนต่างชาติ ที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัย Top Tier University ใน UK อะค่ะ เป็นการลิงก์กันระหว่างนักเรียนต่างชาติที่ไม่ได้มี qualification ที่สามารถสมัครตรงผ่านระบบ UCAS หรือว่าเกรดเฉลี่ยหรือว่าผลของ local qualification ยังไม่ meet requirement ของ UK system ค่ะ เป็นเหตุผลว่า Into เข้ามามีบทบาทก็คือ connect international student กับมหาวิทยาลัยเนี่ย
ก็คือ Into เนี่ยมีหน้าที่เหมือนเป็นคนเชื่อมระหว่าง <laughs> qualification ทั่วโลกเพื่อที่จะเข้ามหาลัยในอังกฤษใช่ไหมคะ
ใช่เราอยากให้น้องๆมองว่าเราเป็นจิ๊กซอว์ที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างนักเรียนต่างชาติแล้วก็มหาวิทยาลัย เหมือนเป็นสะพานให้เด็กต่างชาติสามารถเข้าถึงระบบการเรียนการสอนหรือสามารถเข้าไปเรียนในระบบ UK ได้
แล้ว Into 12 สถาบันนี่มีที่ไหนบ้างคะพี่
อันนี้คือมหาวิทยาลัยทั้งหมดที่เป็น partner กับ Into นะคะ ก็ถ้าน้องๆเห็นทั้งหมดเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็คือ all over the UK เลย อย่างที่เรารู้กันนะคะ UK คือ United Kingdom เนี่ย ประกอบไปด้วย 4 ประเทศก็คืออังกฤษ สกอตแลนด์ Northern Ireland แล้วก็ Wales นะคะ เพราะฉะนั้นเรามีมหาวิทยาลัยที่เป็น
ค่ะ
partner ด้วยอยู่ all over the UK มันก็ครอบคลุมเกือบจะทั้ง whole UK แล้วอะค่ะ
โหเท่าที่เห็นก็เป็น top U ทั้งนั้นเลยนะคะ
ก็จะมีทั้ง Russell Group
อืม
University ก็เป็นกลุ่มของ Research University ที่เขาค่อนข้าง intense ในเรื่องของการทำ research แล้วก็กลุ่มมหาวิทยาลัยที่ค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของ career path ไม่ว่าจะเป็น City University of London ที่เขาจะเน้นในเรื่องของ Career เขาก็จะ embedded ในเรื่องของ career ไปในโปรแกรม แม้กระทั่งManchester Metropolitan University อะค่ะ MMU เขาก็จะเน้นในเรื่องของอะไรที่เป็น Art and Design หรือว่าเป็น Hospitality Management ก็ค่อนข้างจะเป็นแบบ practical university เรามี
อืม
variety of choice ให้นักเรียนมันสามารถ match กับสิ่งที่น้องต้องการได้เลยค่ะ
อืมเพราะว่าบางคนอาจจะชอบมหาลัยที่เน้นวิชาการเป็นหลักอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนก็อาจจะชอบอะไรที่เป็น
อือฮึ
practical เนาะ
อือฮึ
ก็มีหลายช้อยให้เลือกทีนี้คอร์สของ Intour ค่ะที่สอนเนี่ยมีคอร์สอะไรบ้างเหรอคะ
ถ้าเป็นโปรแกรมใช่ไหมคะณตอนนี้โปรแกรมที่เรา offer ที่ Into อะค่ะ อย่างที่แจ้งไปตั้งแต่แรกว่าเราเป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งที่ Connect International Student กับมหาวิทยาลัยเนาะระบบของการเรียนการสอนระบบมัธยมปลายของเมืองไทย อาจจะไม่สามารถทำให้น้องๆทุกคนสมัครผ่านระบบ UCAS UCAS System ของ
อืม
UK อะค่ะ ให้น้องๆมองมันเป็นภาพของ TCAS บ้านเรา หรือระบบ admission บ้านเราที่น้องๆยื่นใบสมัครตามเกรดที่เราสะสมมา
<laughs> โอเค
4 5 6 ถ้าเป็นวิชาที่ต้อง submit portfolio เราก็ submit portfolio เรายื่น admission ระบบ UCAS ก็จะคล้ายๆกันแต่ที่พี่เอ๋บอกมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ
อืม
ระบบมัธยมปลายเป็นไทย curriculum หรือระบบการเรียนการสอนแบบไทยเนี่ย มันยังไม่ได้ recognize หรือยอมรับจากมหาวิทยาลัย UK ทุกที่เป็นเหตุผลว่าทำไม Foundation หรือ International Year One เข้ามามีบทบาท 2 โปรแกรมนี้ค่ะ ตัว Foundation เป็น Pre-University ถ้าเปรียบเทียบก็คือถ้ากับ International College ในบ้านเรา ที่เป็น
อืม
Inter Program เนอะก็คือน้องจะเรียน Pre-University ก่อน เพื่อให้ตัวเองมี qualification ที่มัน match กับระบบ UK แล้วมัน recognize by มหาวิทยาลัยใน UK แล้วก็สมัครผ่าน
อืม
UCAS ตัวนี้ค่ะมันจะเป็น pre-university เพราะฉะนั้นเขาจะเรียน foundation base ของโปรแกรมนั้นๆ ส่วนตัว International Year One นะคะ
อืม
เป็นการเรียนปีหนึ่งเลย แต่เป็นการเรียนปีหนึ่งของนักเรียนต่างชาติ
อืม
เพื่อการเตรียมตัวน้องๆที่เป็นนักเรียนต่างชาติให้พร้อมที่จะไปเรียนพร้อมเพื่อนๆที่เป็น local student ในปีที่ 2 แล้วไม่มีความ struggle ไม่มีการตกใจหรือว่าไม่ได้ถูกโยนทิ้งใน UK โดยที่ยังปรับตัวไม่ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
<laughs> อืม
ตัวสุดท้ายค่ะ ตัว International Graduate Diploma มันคล้ายๆกันกับ Pre-Master ก็คือเป็นการเตรียมตัวน้องที่จะเรียนปริญญาโท กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มที่เรียนมาไม่ตรงสาย แล้วอยากจะเปลี่ยน field อย่างเช่นเรียน Engineering มา แล้วอยากจะเปลี่ยน field ไปเรียน Business แต่ว่าไม่มีพื้นฐานเลยอ่ะเขาสามารถมาเรียนปรับพื้นฐานก่อนได้ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มน้องๆที่อาจจะ พลาดตอนเรียนมหาวิทยาลัย แล้วอยากแก้ตัวใหม่ ขอปรับพื้นตัวเองเพื่อแก้ตัวใหม่เพื่อที่จะได้เข้า Top University หรือ Top Tier University ได้
แอบได้ยินมาว่าถ้าเทียบโดยสถิติแล้วอะค่ะน้องๆที่เข้าผ่านโปรแกรม Pathway ของที่ Into อะค่อนข้างที่จะ success rate ค่อนข้างสูงมากๆถ้าเทียบกับน้องบางคนที่อาจจะเข้า direct เลยแต่ว่าตัวเกรดที่ทำได้เนี่ยทางน้องที่เรียนผ่าน Into มาจะทำได้ดีกว่าจริงไหมคะ
มีเรื่องจริง เอาพี่เอเทียบเรื่อง International Year One ดีกว่า มันเทียบกันกับน้องที่เข้าผ่านระบบ
ค่ะ
UCAS เนอะเพราะอะไรถึงมีคะแนนที่ดีกว่า
อืม
1 กลุ่มที่น้องจะได้เรียนเนี่ยมันมี class size ค่อนข้างเล็ก บาง center แค่
โอ้
12 คน บาง center 14 คน
อื ม
maximum 18 คน กลุ่มเล็กๆเนี่ยเราเข้าถึงอาจารย์ได้มากกว่า
อืม
เรารู้อยู่แล้วระบบ UK มันเป็นระบบที่ you สามารถถกกับอาจารย์ได้เลยระหว่างที่เรียน
อ่า
เราสามารถ raise hand ได้เลยว่าเราไม่เข้าใจตรงนี้แบบ you อธิบายเพิ่มหน่อย
อืม
มันเข้าถึงได้มากกว่า
ค่ะ
ขอคำปรึกษาได้มากกว่า Group discussion มันก็จะเล็กกว่า แล้วด้วยเรื่องของ support ที่ Into มีให้นักเรียนแต่ละคนเนี่ย ก็ช่วยให้น้องมีคะแนนที่ดีเลยทีเดียวค่ะ
อืม ก็ถือว่าใกล้ชิดกับอาจารย์มากกว่าถ้าเราเข้า direct เลยเราจะต้องไปเรียนในฮอลล์ใหญ่ๆไม่สะดวกในการถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เอกต้องบอกว่าเด็กต่างชาติโดยเฉพาะเด็กไทยเรายังมีค่านิยมที่ว่าไม่ถามดีกว่าตัวรู้สึกว่าถามออกไปแล้วเป็นคำถามที่ stupid หรือเปล่า มันไม่มีคำถามไหน
อืม
stupid เพราะฉะนั้นน่ะ
อืม
การเรียนกลุ่มเล็กๆมันก็ช่วยได้ มันให้มีความกล้ามากขึ้น เด็กไม่รู้สึกเขิน
ใช่
แล้วอย่างที่พี่เอบอกไปเมื่อกี้นี้ว่า support ที่เรามีให้อะค่ะมันก็ช่วยได้ทุกๆ center ของ Into อะค่ะก็จะมีตั้งแต่ student service support ก็จะเป็นทุกเรื่องที่เกี่ยวกับชีวิตนักเรียนเลย ในเรื่องของ register ระบบสาธารณสุข ในเรื่องของการเปิด
อืม
bank account เรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันเนาะอีก
อืม
อืม
อันนึงก็จะเป็น academic support ก็จะเป็นเรื่องของการเตรียมตัวว่า สมมติว่าเราเข้ามา foundation สาขา business แต่เราต้องการที่จะเข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง สมมติว่าเป็น marketing
ค่ะ
วิชาที่เราจะต้องเลือกเรียนเนี่ยอาจจะต้องมีวิชาเลือก academic support เขาก็สามารถ advice ในเรื่องของวิชาเลือกได้ ว่า you ควรจะเลือกวิชานี้นะทำคะแนนให้ได้ประมาณนี้นะ โดยประมาณ อีก support หนึ่งที่เรามีก็คือ probation team ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่งที่ดูแลในเรื่องของการ progress จาก foundation เข้าปีหนึ่ง หรือจาก International Year One เข้าปีที่ 2 ในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันผ่านระบบ
อืม
UCAS ในเรื่องของการทำ personal statement ถ้าเขา require เพิ่มขึ้นอะไรต่างๆ อันนี้คือ support ที่เรามีให้นักเรียนทุกๆ คนนะคะ มันช่วยให้น้องๆไม่เครียด มันช่วยให้ เรามีเวลาไปโฟกัสในเรื่องของการเรียนมากขึ้น
ก็คือไม่ต้องกลัวว่าเอ๊ะเรียนไปด้วยแล้วต้องมาทำแอปพลิเคชันเข้ามหาลัยอีกจะทำได้ไหมจะตกหล่นอะไรหรือเปล่าได้ค่ะ
ใช่ ใช่
โอเคคำถามต่อไปทีนี้พอถ้าเราเข้าไปเรียนแล้วจริงๆเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราเรียนไม่ผ่านล่ะ
อืมอืม
เราจะไม่ได้การันตีหรอเราจะต้องกลับไทยเลยไหมอยู่ต่อไม่ได้แล้วหรือว่ายังไงคะ
สำหรับน้องๆ จริงๆ แล้ว Academic Support เนี่ยค่ะเขาก็ช่วยไกด์น้องระหว่างเรียนอยู่แล้วอยู่ต้องเข้าเรียนนะ
อืม
อยู่เริ่มจะคะแนนตกแล้วนะ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็จะไม่มีเวลาให้น้องเริ่มไขว้เขว
<laughs>
แต่ถ้าเกิดว่ามันมี accident จริงๆ สมมติว่า requirement ที่จะ progress เข้า university คือ 65% academic 60% English อย่างเงี้ยค่ะ แล้วน้องเผอิญว่าพลาดไปอยู่ที่ 59% academic อย่างเงี้ยค่ะก็อยู่ที่ว่าณปีนั้นๆ
อืม
ถ้าเราสามารถที่จะ submit application ไปมหาวิทยาลัยอื่นที่คะแนนเราตัวเนี้ยสามารถสมัครไปได้เป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดที่เราสามารถสมัครไปได้ก็เป็นอีกหนึ่ง option แต่ว่าพี่เอจะแจ้งว่าก่อนที่มันจะไปถึงจุดที่ final ว่าเราคะแนนไม่ถึงจริงๆอ่ะมันมีการเตะก้นกันระหว่างทางค่อนข้างเยอะก็จะมีคนคอยไปเหมือนเรียกน้องกลับมาอย่าเพิ่งออกนอกทางเพราะไม่อย่างนั้นอยู่จะไม่ได้คะแนนตามที่
ตลอด
require เนาะ
อันนี้แชร์นิดหน่อยก็คือน้องๆ โดยเฉพาะน้องๆที่อยากจะเรียนระบบไทยมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ อาจจะไม่คุ้นชินกับการเรียนระบบของที่อังกฤษในเรื่องของภาษาด้วยอะไรเงี้ย ถ้าเราเกิดไม่มั่นใจหรือว่าอยากได้รับการ support อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่กล้าบอกที่โรงเรียนจริงๆ ก็ยังสามารถแจ้งทางพี่หนิงพี่คิดได้นะ เพราะว่าน้องๆส่วนใหญ่จะแบบว่า
อืม
อุ๊ยไม่กล้าบอกครูอะไรเงี้ยว่าตามไม่ทัน
เขินอายอะไรอย่างนี้
แบบก็รู้สึกแบบ อยากช่วยน้องอะค่ะ แต่ว่าถ้าน้องไม่ reach out มาที่เราเนี่ย พี่ก็จะไม่รู้ว่าเฮ้ยเราต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ย
ใช่ครับ
สามารถแจ้งได้
เราไม่อยากให้มันช้าเกินไปกว่าที่เราจะ
ใช
อืม
แก้ไขได้เนาะถ้า
่
ต้อง
บอกเราแต่เนิ่
บอกตั้งแต่เนิ่นๆเลยพี่ยินดีช่วยเหลืออยู่แล้ว
นๆ ใช่ค่ะ
ค่ะ
จริงๆแล้วสำหรับนักเรียนไทยอะค่ะพี่เอกก็สามารถรับนักเรียนได้ตั้งแต่ที่เป็นมัธยม 5 อยู่ที่ว่ามัธยม
อืม
5 เกรดเท่าไหร่ น้องที่เรียนเป็น
อืม
international curriculum เราก็สามารถรับน้องๆได้ตั้งแต่ IGCSE หรือว่าถ้าเรียนระบบ IB แล้วก็ระบบ A-level หรือ IB หรือ American Curriculum ก็สามารถสมัครผ่าน Into ได้เลย สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้จากพี่หนิงกับพี่คิดได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราอยากเจาะลึกมหาลัยแต่ละที่ที่พี่เอเตรียมมาให้นะคะ
ถ้าไปเจาะมหาวิทยาลัย Exeter พี่เอ๋เกริ่นมาคร่าวๆแล้วก่อนหน้านี้เนาะ
ค่ะ
Well known University อะค่ะ นักเรียนไทยรู้จักค่อนข้างดีเลยในเรื่องของ Business School ที่นี่ค่อนข้างดีเลย เราเป็น Top 10 UK ในเรื่องของ Business Study เราเป็น Top 10 UK ในเรื่องของ Finance Accounting เนอะแล้วก็โปรแกรมที่ค่อนข้าง popular ตอนนี้สำหรับนักเรียนไทยเป็นเทรนด์ใหม่ก็คือ Psychology ตอนนี้ Exeter เขา Top 50 World Ranking ในเรื่องของ Psychology Exeter ค่ะก็อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้จะเห็นจากใน
มี
map นี้เลยจ้ะ
ค่ะ
ก็จะ feel เป็นแบบ tourist destination ของคนอังกฤษเป็นเมืองท่องเที่ยวของเขาเนอะก็จะมีความแบบไม่ได้หนาวมากสำหรับน้องๆที่ยังกลัวหนาวอยู่ก็อาจจะตอบโจทย์เพราะความที่เขาอยู่ใต้อากาศก็จะอบอุ่นกว่านิด
อืม
อ๋อ
นึงไปลอนดอนีก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่ไม่เกิน3ชั่วโมงถึงลอนดอนจากรถไฟเพราะฉะนั้น
อากาศด
one day trip ก็ยังทำได้อยู่
จริงๆ Exeter เนี่ยถือเป็น U ที่น่าเรียนนะครับตัว campus เขาเองเขาจะเป็นแบบสไตล์เนินเขาเนาะก็จะมีการได้เดิน
อืม
อืม
แบบออกกำลังกายบ้างมันก็จะแบบช่วยทำให้ร่างกายอบอุ่นเนาะช่วงไหนที่แบบสิ้นปีอาจจะอากาศเย็นอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดินก็คือก็เป็นการออกกำลังกายแล้วก็อบอุ่นร่างกายไปในตัวด้วย
ได้ออกกำลังกาย
นะครับแล้วก็ตัววิทยาเขตเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะ
โอ้
facility เต็มแบบแน่นเลยเนาะมีทุกอย่างให้อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นมหาลัย top ที่น่าเรียนสำหรับนักเรียนไทยเหมือนกันนะครับที่นี่
อือหืออีกอย่างหนึ่งเสริมที่คิดก็คือทุกอย่างมันเป็น
อืม
walking distance ก็คือเดิน
ถูกต้องครับ
อืม
เอาเราก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมในเรื่องของค่ารถเมล์หรืออะไรอื่นๆเพราะมันเดินเอาหอ
อืม
Into ค่ะจาก center ก็เดินประมาณ15นาทีเอง
ใช่แล้วครับ
อืม
อือหือเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเดินเอา
ก็ค่อนข้างสะดวก
ใช่ค่อนข้างสะดวก
คุณพ่อคุณแม่ได้ไม่ต้องห่วงอะไรอย่างเงี้ยว่าต้องเดินทางเยอะหรือเปล่า
ปลอดภัยแน่นอนครับวิทยาเขตเขา
แล้วก็เห็นจากรูปก็คือมันเป็น Green Campus มันเป็น Campus ปิด่
ใช
ใช่
ต้นไม้เยอะมาก
เนาะมันเป็น ใช่ประชากรส่วนใหญ่ในเมือง
อืม
Exeter อะค่ะก็จะเป็นถ้าไม่ใช่นักเรียนก็จะเป็น
เป็น
staff ที่ทำงานในมหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นความปลอดภัยค่อนข้างสูง
อืม
อันนี้ก็คือ Exeter โดยคร่าวๆที่ถัดไปเลยเนาะ Into Manchester ค่ะ เป็น center กลางเมืองแมนเชสเตอร์เลยสำหรับ Into เราถือว่าเป็น Choice Center ก็คือสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้มีมหาวิทยาลัยที่เขาตัดสินใจ 100%แล้วว่าฉันจะไปมหาวิทยาลัยกอไก่ขอไข่ เพราะฉะนั้นเขาสามารถเข้ามาเรียน Foundation หรือ International Year 1 ก่อน เพื่อที่จะหาข้อมูลเพิ่มเติมว่าสาขาเนี้ยเหมาะกับเราจริงๆไหม เราควรจะเลือกเรียนวิชานี้หรือว่าเราเลือกเรียนมหาวิทยาลัยนี้ดี ก็คือมันเปิด
อืม
option ให้น้อง น้องจะมี option ได้มากขึ้นในการพิจารณาตัดสินใจ เลือกสมัคร UCAS application นะคะ แล้วก็ตัว Into Manchester อะค่ะ เขามี Guarantee Progression ในกลุ่มของ North Consortium UK NCUK ก็จะเป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยทางภาคเหนือของ UK แต่ด้วยตอนที่เขา set up อ่ะมันเป็น North Consortium ก็จะมีแค่ 10 มหาวิทยาลัยภาคเหนือ
อืม
อืม
หมดเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในกลุ่ม Russell Group เนี่ยแหละค่ะ Sheffield Leeds อะไรต่างๆ แต่ว่าตอนนี้ด้วยความที่มันเริ่มเป็นกลุ่มที่แข็งแรงขึ้น
อืม
เขาก็ recruit หรือว่ามีสมาชิกเพิ่มขึ้น ก็จะมีมาทางตอนใต้ ก็อย่างจะเห็นว่าจะมี University of Kent มี Queen Mary อ่าฮะมี Bristol มี
มีบริสตอล อืม
Aston อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเป็นกลุ่มของ Russell Group อยู่จ้ะก็อันนี้เป็นอีกหนึ่ง option สำหรับน้องๆนะคะ
เหมาะสำหรับคนที่ยังไม่มียูไหนในใจอยากไปลอง่ดูก่อนจริงๆก็ดีนะคะเพราะว่าเราต้องเรียน
ใช
Foundation 1 ปีแล้วก็เรียนปริญญาตรีเนี่ยอีก3 ปีเลย
อือหือ
ถ้ารู้สึกว่าเรายังอยากเลือกอยู่ก็ไปลอง Foundation ปีแรกก่อนแล้วค่อยไป
อืม
ตัดสินใจว่าอีก3 ปีจะไปอยู่ที่ไหนดี
อีกหนึ่ง center ที่เรามีคล้ายๆกันกับที่ Into Manchester อะค่ะ ก็คือที่ Into London ก็จะเป็น
อืม
structure เดียวกันก็คือสำหรับน้องๆที่ยังไม่ได้มีมหาวิทยาลัยที่เลือกหรือตัดสินใจแล้ว 100%ว่าจะ progress ไปที่ไหนก็สามารถเข้ามาเรียน Foundation หรือ International Year One ก่อนแล้วค่อย progress หรือตัดสินใจระหว่างที่เรียนอยู่ได้
ก็คือค่อยไปเลือกทีหลังได้
ถูกต้องค่ะ ถัดมาค่ะ เป็น Into Newcastle University ตัวนี้ค่ะอยู่ที่ Newcastle เลย ก็ตัว center ก็จะอยู่หน้าทางเข้าของ Newcastle University เลย
อืม
Newcastle University ค่ะ ถ้าเห็นจากตึกเนี่ย มันก็ยังเป็น Red Brick University เป็นกลุ่มมหาวิทยาลัยค่อน
อืม
อืม
ข้างเก่าเนาะเขาเป็น
ใช่
Russell Group University ก็จะมีอารมณ์ฮอกวอตส์นิด
<laughs> มหาลัยสวยนะน่าเรียนมากเมืองเมืองก็ดีมาก
ๆ สวยมากสวยมาก Newcastle ตอบโจทย์น้องๆที่รู้สึกว่ายังอยากอยู่เมืองใหญ่
อืม
แต่ค่าใช้จ่ายไม่สูง ถ้าจะสังเกตว่าถ้าเมืองไหนใหญ่จริงๆ เขาจะมีไชน่าทาวน์
ใช่ใช่
ซึ่ง
อ่า
นิวคาสเซิลมีไชน่าทาวน์
นิวคาสเซิลก็เป็นหนึ่งในนั้น
ใช่มีแล้วก็เขาเป็น
ค่ะ
City Campus จาก campus ไป City เดินก็ไม่เกิน 20 นาทีนะคะ ก็นิวคาสเซิลเป็นหนึ่งใน Main Train Station ที่จากลอนดอนไปสกอตแลนด์ เพราะฉะนั้น
เนาะ
ไปเที่ยวสกอตแลนด์
เขาจะไปสกอตแลนด์ก็ไม่กี่ชั่วโมงประมาณ 2 ชั่วโมง ลอนดอนก็อีกประมาณ 2 ชั่วโมง เขาอยู่กลางๆ
อืม ที่นิวคาสเซิลมี metro ด้วยนะมีแบบใต้ดิน
แล้วก็ใต้ดินของเขาสามารถนั่งไปถึง airport ได้เลย
อืม
ซึ่ง airport ก็ประมาณ
โอ้โห
20 นาทีเอง
ไม่ไกลเลย
อือฮึ
อืม
ก็ถ้าเป็น Newcastle University อะค่ะ เขาก็จะเด่นในเรื่องของอะไรที่เป็น Engineering Top 10 Architecture ใน UK เนอะค่อนข้าง famous ในกลุ่มนักเรียนไทยอยู่
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาเด่นก็จะเป็น Communication
ค่ะเพราะมีมีเดีย
เขา Communication ใช่ ความที่เขาเป็นเมืองใหญ่ มันก็มีอะไรเกิดขึ้นในเมืองตลอดเวลา
อืม
น่าเรียนน่าเรียนมหาลัยน่ารักมากเดินไปไหนก็ได้หมดเลย
ใกล้หมดเลย
ใช่สะดวกมาก
walking distance หมดเลย
อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นน้องที่แบบโอ้รู้สึกว่าการตื่นเช้าไปเข้าเรียนเป็นเรื่องอะไรที่ยากมาก
<laughs>
ข้อดีของ Into Newcastle Accommodation อยู่ข้างหลังตึก
ตรงนั้นเลย
ใช่ <laughs> เดินข้ามถนนไป 5 ก้าว เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเรามีคลาสเรียน 9 โมงเช้า และเราตื่นเช้าไม่ได้ 8 โมง 50ทันค่ะ เปลี่ยนชุดแล้วออกมา
เราซักแห้งไปเลยได้ไหมคะ
ซักแห้งค่ะ
ง่ายเลย
<laughs> ถัดมาเป็น Into Queen's University of Belfast ค่ะ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าอยู่ที่ Belfast อยู่ Northern Ireland เขาเป็น Capital City ของ Northern Ireland เราเป็นหนึ่งในสองมหาวิทยาลัยที่
อืม
Belfast นะคะ เป็น Russell Group University เหมือนกัน ถ้าจะดูจากรูปอาจจะเล็กนิดนึง แต่ว่าเขามีความเป็น Hogwarts มากกว่า Newcastle นิดนึง ก็คือเป็นมหาวิทยาลัยเก่าอันดับ
อืม
9 ของ UK ก็จะมี feel แบบ
โอ้โห
traditional university ค่อน
อืม
อืม
ข้างมีระบบถ้าเป็นบ้านเราก็คือมีพี่รหัสน้องรหัสเนาะก็จะมี
อ๋
อืม
traditional ของเขา
อ
มีความเป็น research intense university ค่อนข้างสูง
อืมอืมอืม
เขาก็จะเด่น top world ranking top 10 in the world ของ pharmacy pharmacology เนาะ
โอ้โห
อืม
architecture เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่ top 10 UK กัน แล้วก็ความที่เขาเป็น capital city อะค่ะ น้องก็ไม่จำเป็นจะต้องไปไหนแล้วอะมันมีทุกอย่างอยู่ในเมืองให้เด็กนักเรียนแล้วใช่
ทุกอย่างเลยเนาะ
แต่ถ้าอยู่อยากจะต้องไปลอนดอนอยู่นั่งเครื่องบินช่วย
นั่งเครื่องบินค่ะ
ได้ครับ
นั่งเครื่องบิน1 ชั่วโม
<laughs>
งถึงลอนดอนเช้าเย็นกลับได้อยู่
ของ QUB ที่จำจุดเด่นได้แม่นเลยก็คือหอพักเขาอะค่ะเขาเรียกว่า Student Village เลย
ใช่ใช่
ใหญ่มากแล้วก็ในมหาลัยอะยิมอะไรก็ใหญ่คือเราสามารถอยู่ในแคมปัสไป
ใช่มาก
ได้เลย
เลย มีทุกอย่าง
ใช่ค่ะ แล้วก็ medical school ก็อยู่ในนั้น ถ้าเราต้องมีปัญหาอะไรก็เดินข้ามถนนเดินเอา
ดีเนาะแล้วอากาศเขาก็ดีด้วยที่นี่ที่จำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือเมืองเบลฟาสต์เป็นเมืองที่เขาถ่ายซีรีส์ Game of Thrones
ใช่ค่ะ
สามารถไปเที่ยวได้มีที่เที่ยวเยอะมากเลยอืม
แล้วก็เป็นเมืองที่สร้างไททานิกเขาจะมี Titanic Museum ซึ่งเราสามารถขึ้นไปอยู่บนเรือแล้วทำท่าเดิมได้
อื ม
ทำทานเลย
เลย <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ เขาเป็น Capital City ที่ค่าครองชีพค่อนข้างถูก เขาจะมีค่าครองชีพที่ถูกกว่าลอนดอนประมาณ 30%ถ้าเกิดว่าเรายังรู้สึกว่าเราอยากอยู่ Big City แต่ว่าค่าครองชีพไม่ได้แพงขนาดลอนดอน อันนี้เป็นอีกหนึ่ง option เนาะ อีกหนึ่ง University ที่เราจะโฟกัสกันวันนี้ก็คือ University of East Anglia East Anglia ค่ะ
อืม
ก็จะอยู่ที่ Norwich ก็คือ East of England เนอะเขาก็จะไม่ไกลจากลอนดอนเท่าไหร่
อืม
นั่งรถไฟก็ประมาณ 2 ชั่วโมง ก็เด่นในเรื่องของถ้าเรามองอะไรที่เกี่ยวกับ UN NGO work เขาจะค่อนข้างเด่นในเรื่องนั้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็น environmental development development study อะไรที่เป็นเกี่ยวกับ
อ๋อ โอ้
UN site อะไรประมาณนั้นเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาเด่นๆ ก็คือกลุ่ม Health Sciences ก็จะเป็น Pharmacy Physiotherapy อะไรที่เป็น Life Sciences เนี่ยเขาเป็น Top 100 World Ranking ก็เหมาะกับน้องๆที่ถ้าไม่ฉีกไป
อืม
field humanities ก็จะเป็น field ของ science subject เลย
อืม
อือฮึ
อืม
จำได้ว่าที่นี่นอกจากพวก Foundation แล้ว International Year One แล้วที่นี่มี A Level ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ที่ University of East Anglia ค่ะ เป็น A level เดียวที่สอนใน University Campus เนอะการเรียนมปลายในรั้วมหาวิทยาลัยใช้
อืมอืมอืม
facility เดียวกันกับเด็กนักเรียนมหาวิทยาลัย ตัว Newton A level อะค่ะ เขาก็จะมี specification อยู่3สายก็คือ 1 นักเรียนที่อยากจะเป็นหมอ ก็จะเป็นโฟกัสในเรื่องของทำการเตรียมตัวตัวเองให้เป็นนักเรียนหมอสมัครเข้า medical school อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น engineering field แล้วกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นอะไรที่
อืม
related กับ mathematics ก็จะเป็นสาย actuarial science อะไรประมาณนี้
อืม
actuarial science คณิตศาสตร์ประกันภัยนะคะ ก็โฟกัสก็จะเป็น 3 สายโดยประมาณ
ที่นี่ได้ข่าวว่าจริงๆทุกปีเนี่ยไม่ได้รับนักเรียนเยอะด้วยแต่ว่าเกือบทุกปีเนี่ยได้100% progression rate เลยคือน้องๆทุกคนได้ offer หมดเลย
เพราะว่าการจะเข้า medical school มันไม่ได้มองแค่ A level เท่านั้น ก่อนเข้าด้วยคะแนน IGCSE หรือถ้าเป็นนักเรียนไทยคะแนนม.4 ม.5 ก็ยังมีผลอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นนะคะ
อืม
ก่อนจะเข้าเรียน A level ของ Newton ได้ เราจะมองไปตั้งแต่ม.3 ม.4 ม.5 หรือ IGCSE ของน้องว่าคะแนนประมาณไหน ระหว่างที่นักเรียนเรียนกับเราอะค่ะ เราก็จะช่วยน้องในเรื่องของการ build portfolio การจะสมัครเข้าเรียนหมอหรือเข้าเรียนแพทย์เนี่ยมันค่อนข้างยากในอังกฤษเขาก็จะต้อง require ว่า
ใช่
you ต้องมี volunteer working hour
อืม
ในโรงพยาบาลถ้าเราจะต้องทำตัวนี้จริงๆทำในโรงพยาบาลที่ Norwich ได้ไหม ถ้าได้ก็ทำ volunteer working hour ที่นั่น หรือถ้าไม่ได้กลับมาทำที่เมืองไทยได้ไหม เขียน personal statement ยังไง สอบ BMAT หรือ UCAT ต้องสอบเมื่อไหร่ การสัมภาษณ์จะเจอคำถามประมาณไหนทำ mock interview ยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงมี progression rate ที่ค่อนข้างสูง หรือน้อง progress เข้า medical school ค่อนข้างสูง
เพราะว่า support จัดเต็มมาก
แน่นมากครับ
เต็มมาก
<laughs> ต้องได้แน่นอนสักหนึ่งที่
อันนี้ก็คือ 4 university หลักๆเนอะสำหรับวันนี้ นอกจากนี้ค่ะ ถ้าน้องๆมีคำถามเพิ่มเติมในเรื่องของมหาวิทยาลัยอื่นที่เรายังไม่ได้พูดกันถึงวันนี้ ก็สามารถสอบถามได้ผ่านพี่คิดพี่หนิงได้เลยค่ะ
ค่ะ
ใช่ครับผม
เพราะว่าแต่ละที่จะมีจุดเด่นไม่เหมือนกัน แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องทุน
Into Partner ทุกๆมหาวิทยาลัยอะค่ะ มีทุนให้นักเรียนอยู่แล้วณตอนนี้ก็คือทุนของเราเนี่ยค่ะจะ base จากเกรดเฉลี่ยของน้อง นอกจากทุนตัวนี้ค่ะ ก็จะมีอีกทุนหนึ่งที่เป็นทุนของมหาวิทยาลัย จะเป็นทุนส่วนลดสำหรับน้องๆที่ progress จากมหาวิทยาลัย อันนี้ค่ะ ก็ยกตัวอย่างเนาะเราเรียกว่า progression scholarship เป็น part ที่มหาวิทยาลัย offer ให้สำหรับน้องๆที่จบ foundation แล้ว progress เข้ามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง
อืม
อือฮึก็คือมันจะเป็น automatic ว่าหนูจบ foundation ปุ๊บเข้ามหาวิทยาลัยปั๊บด้วยเกรดประมาณนี้ ก็จะได้ 5,000 ปอนด์
อืม 5,000 ปอนด์เลย
เป็นทุนส่วนลด ใช่ เป็นทุนส่วนลด 5,000 ปอนด์
เยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
อย่างถ้าดูจาก requirement ถ้าเป็นสาขา business ก็คือ academic เขาจะต้องสอบให้ผ่านประมาณ 75%โดยที่มีภาษาอังกฤษ 65%โดยประมาณนะคะ ส่วนใหญ่น้องๆก็ได้ประมาณนี้กันอยู่แล้ว ที่จะ progress เข้ามหาวิทยาลัย เพราะฉะนั้นแค่อยู่สอบผ่านด้วยเกรดประมาณนี้ก็จะเป็น
อืม
automatic 5,000 ปอนด์เป็น scholarship ส่วนลดให้น้องๆสำหรับการเรียนปีที่1
อืม
อืมได้รับเลยทันที
พี่คิดกับพี่หนิงมีน้องที่ได้ทุนนี้ไปแล้วหรือยังคะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือเป็นน้องที่เรียนจบ Foundation นะครับผมแล้วก็ progress ขึ้นปีหนึ่งสาขารู้สึกจะเป็น Economics and Finance นะครับซึ่งน้องเนี่ยเป็นเด็กที่เรียนเก่งมากนะครับรู้สึกจะได้คะแนนเฉลี่ยประมาณ79หรือ80ประมาณเนี้ยครับคือถือว่าสูงมากเลย
อืม
น้องก็ได้ทุนส่วนนี้ไปแบบคุณพ่อคุณแม่
อืม
happy มากเนาะ
อืม
ช่วยลดค่าเทอมไปเยอะเลยอย่างเงี้ยครับ
ใช่เพราะว่า
5,000 ปอนด์เยอะ
พอเข้าปุ๊บมหาลัยส่งเมลมาให้เลยว่า congratulations อยู่ได้ทุน่ 5,000โอ้โหตาโตเลยเห็นอีเมลแบบว่าโอ้ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่เลยได้ลดไปเยอะมาก
ใช ลดไปเลย ดีมาก ใช่ครับ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งทุนสำหรับน้องๆที่ progress เข้ามหาวิทยาลัย
อืม
ค่ะ
อันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ มันก็จะมีมหาวิทยาลัยอื่นที่ offer ตัวนี้ด้วย อย่างเช่น East Anglia QUB
อืม
Newcastle Stirling
อืม
City เอาจริงๆก็เกือบจะทุกมหาวิทยาลัยแล้วค่ะ
ก็แบบทุกที่
เกือบทุกที่เลยของอินทูทำไมน่ารักอย่างนี้ใจดีจัง
เกือบจะทุกที่แล้ว ครบแล้วเนี่ยค่ะ
ก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวก็น้องๆสามารถมาเช็คกับพี่หนิงหรือพี่คิดได้นะคะ
ก็ได้เลยครับ
อือหือ
ได้ค่ะพี่
ก็สำหรับถ้าเป็นที่อื่นๆหรือน้องๆที่สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับมหาลัยอื่นๆเนี่ยก็สามารถติดต่อมาที่ Education for Life UK ได้เลยนะครับผม
Education for Life ค่ะ ทีมพี่คิดพี่หนิงเป็น Authorized Representative ก็คือสามารถส่งใบสมัคร สามารถตามเอกสาร หรือสามารถช่วยในเรื่องของวีซ่าได้ ก็คือเราทำงานร่วมกันมานานแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าน้อง submit application ผ่านพี่คิดพี่หนิง หรือว่าไม่ต้องคิดเรื่องอย่างอื่นใดๆ เพราะว่าพี่สองคนจะเป็นคนคอยตาม offer จากพี่คอยตาม
อย่างให้เลย
<laughs>
พี่น้องได้ทุนไหม พี่ เอกสารสำหรับการขอวีซ่าคืออะไร
ครับ
พี่เขาจะเป็นคนช่วย support เพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ในมือของคนที่ เชื่อถือได้ ก็ปลอดภัยค่ะ ก็น้องๆสามารถสมัครได้ด้วย
ใช่ครับผม
นะคะ
ได้ค่ะโอ้ยขอบคุณพี่เอมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้
ขอบคุณมากมากเลยครับวัน
ได้
ค่ะ
ได้ข้อมูล
นี้
ยินดีค่ะ
ที่เป็นประโยชน์มากๆเลยแล้วก็น้องๆจะได้พอเห็นภาพด้วยว่าเอ๊ะ
ใช่แล้วครับผม
Into คืออะไรได้ยินมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเนาะอืม
ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาส
ค่ะยินดีค่ะ
เราอยากจะสัมภาษณ์อีกในโอกาสหน้านะคะต้องขอเรียนเชิญพี่เองนะคะ
ได้เลยค่ะ
อะไรเนาะ
ก็เดี๋ยวน้องๆสำหรับ EP หน้านะคะจะเป็นมหาลัยสถาบันไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมกันดูนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมจอยกับเรานะคะวันนี้ต้องลาไปก่อน ขอบคุณนะคะสวัสดีค่
มากเลยครับพี่เอ๋ส
สวัสดีค่
ะ
วัสดีครับผม
ะ